สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ FIFAMOB ByOtto นะครับผม คนเดิมเช่นเคยนะ วันนี้มาแจก ไอ ดี นะ ห้าแสน เอ็ม นะ สนับสนุนโดย แอท แอล วี เก้าห้า หรือ แอท แอล เอส เอ็ม เก้าห้า นะ ฝาก สามเก้า รับ หนึ่งร้อย เลยนะ จะบอกให้นะว่าเขาสนับสนุน ไอ ดี นี้มาแจกเพื่อสมาชิกทุกท่านเลยนะครับผม มา แต่ทีเนี้ยผมอะยังไม่ได้ตั้งตัวเลย ยังไม่ทำอะไรเลย ยังไม่รู้ว่าจัดทีมอะไร แต่ที่รู้คือต้องทำ meta ก็คือจะคลิปนี้จะเป็นสองคอนเทนต์เลยก็คือ คอนเทนต์แจกรหัส แล้วก็จัดทีม full meta ไป เดี๋ยวมีตัวอะไรมั่ง เราไปเลือกดูกันเลย อืม ที่ผมติดตามไว้ก็มีเทเซเก้ stat สวยดี แต่ก็คนเล่นคงไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยชอบกันนะ ตีเองก็ได้ ซื้อมาไม่แพง เฟอร์นันโดตอเรส น่าจัดจริง แต่ว่าผมเคยเล่นแล้วนะ ไม่เอาดีกว่า อิมโมบิเล่น่าสนใจที่สุดละ ถ้าที่ผมดูมานะ อิมโมบิเล่เหรอเหลือเจ้าเซดาที่นี่ผมอยากใจผมอยากทำ full บวกแปดนะ เทอรี่ของลีบวกแปดขอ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 เที่ยวปีนะ เท่ากันนิสัย อุ้ย ถ้าผมทำ full บวกแปดใช่ไหม stat ก็อยู่ประมาณนี้ เอาไปเล่น เอส ที อืมพอเลยนะ พอกันเลย แต่ราคาที่คนละเรื่องเลยนะ โอ้โห ราคาขึ้นโดดฟิวเลย ก่อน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  อืม มี มีลองช็อตนะห้องรีปีนี้ อ่าอ่าตั้งต่ำไว้ก่อนเผื่อเผื่อเผื่อมีคนขายให้นะ ไปแล้วแสน เอ็ม นะเหลือสามแสน เอ็ม ตัวต่อไปนะ ผมเล่นผมก็จะเล่นแผนนี้นะ นี่เราจะเล่นแผนนี้ ก็คือจะมียองลีมายืนนี่ แล้วก็ พี่โอบาโมดเดี๋ยวให้เป็นสำรองไปก่อน แล้วก็ปีกซ้ายอาจจะเป็น โอเคแล้วนี่ก็คือหน้าตาสิบเอ็ดตัวจริงนะครับผม นำทัพโดยยูเซบิโอและเทอร์รี่อองลีนะยืนคู่กันนะเป็นหน้าเป้านะแล้วก็เรนโยบวกแปดกับยืนคู่กาก้านะเอากาก้าไม่ได้ อาร์ เอฟ นะเอาเรนโยมาเล่นปีกเพื่อเปิดบุงเปิดบอลอะไรเงี้ย แล้วก็ แอล ดี เอ็ม เป็นฟาบินโย มีคู่อาเซียมเป็นซีดานนะตัวนี้โหดมากผมลองมาแล้วโคตรเดือดแล้วเตโอนะแบ็กซ้ายนะโคตรของจริง แล้วก็ ไม่ใช่แบ็กซ้ายสิเขาเรียกว่าแบ็กปีกซ้ายปะนั่นแหละ แล้วก็ กองหลังฝั่งซ้ายเรียกอย่างนี้แล้วกันเนมิยาวิดิกนะ แล้วก็กองหลังฝั่งขวาเป็น ลาเมลฟารานแล้วก็ อ่า ปีกแบ็คหลัง แบ็คหลังฝั่งขวาก็คือปีกปีกฝั่งขวาเป็นซัมบอต้า โกเป็นโมเดลนอยเออร์บวกแปด อ่าแล้วก็มี พี่บางประธานอยู่ตัวคนหนึ่งแล้วก็เอสเซียผมตีไว้ให้ จะเอาไปขึ้นหัวห้าเนี่ยก็แล้วแต่นะ ไปมาลองดูสักแบต แต่ขอบอกก่อนนะมือไม่ดีนะนอนทับนอนทับมือนะตอนนี้ เล่นไม่เคยคล่องเท่าไหร่ก็อย่าว่านะครับโอเค ไปเริ่มกันเลย เออ วีคสองเริ่มมานะยังอยู่โปรเลย แต่ว่าไอดีเพิ่ง ซื้อมานะ อืมอยากเอาปลาโมดอยากเอาพี่โอ๊ตลงมากเลยแทนองลีอ่ะ ได้ไหมโอ้ยแต่ร้อยสามเอ็ดเลยนะ แต่ร้อยสามเอ็ดเลยว่าไง ไม่เอาคนใช้เยอะนะเกลื่อนนะ ไม่เอา ไปลองหน่อยนี่นะนี่นี่อย่าลืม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  ลืมไม่ดูโค้ดนี่โค้ดที่พร้อมเล่นเลยนะบอกไว้ก่อนนะ โค้ดคือพร้อมจะจัดพร้อมจะจัดพร้อมมากๆพร้อมสุดๆเดี๋ยวผมเปลี่ยน ของยูเซบิโอ รู้สึกไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ ไอ้ดีกว่า อืมแต่ first touch ต้องมีนะ first touch ก็ต้องมีนะลืมไป เอ้ยอะไรดีนะ ไอ้ไอ้ first touch หลอกโอ้ไม่ใช่พี่ <coughs> first touch low shot โอเคอันนี้ได้ ค่อยไปเอาเอานะ ปึ๊บ อื มอ่ะ เอาไปเต็มห้าเนี่ยไม่รู้สมุดพอเปล่า พออยู่นะไป ลุยเลย เอ้ย ปวดแรงเลยนะตอนนี้ไป ลุย แพ้สามตาติดนะแพ้สามตาติด อย่าลืมผู้สนับสนุนใจดีของเรานะ แอล เอส เอ็ม เก้าห้า นะหรือ แอท แอล วี เก้าห้า นะเป็นตัวย่อนะ ฝากสามเก้ารับหนึ่งร้อยแจ้งว่ามาจากออโต้ รับสิทธิ์คือฝากปุ๊บรับสิทธิ์ปั๊บเลย ได้ ไอ ดี แน่นอน ใครมาสมัครเนี่ยรับรอง ยังไงก็มีสิทธิ์นะเดี๋ยวผมจะหมุนเดี๋ยวผมจะไลฟ์หมุนให้เลย มาเริ่ม โอ้มือแข็งนะ มาลุย
เกมเริ่ม
อ่าซามาต้า
คืนบอลให้กับเพื่อน
เหมือนจะแหลกๆไปหน่อยนะเหมือนจะแหลกไปหน่อยนะ
เมสันเมาท์
สักครู่สักครู่สักครู่นะ รอเขาดีเขาทางก่อนเกมแรกของวันเลยโดนละไม่เคยโดนเว้นเรียบอืม
ทำท่าจะเปิดบอล
โดนซัดไกลแน่ตรงนี้โอ้โหบล็อกได้นะ
ลูกนี้ ลูกนี้
เรียบร้อยนะ
แล้วเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โห โดนไปก่อนเลยนะโดนไปก่อนเลย แหลกอะไร
เลือดเย็นจริงๆครับนิ่งยังกับภูเขาน้ำแข็ง
เหมือนเป็นการส่งบอลเข้าหาก้นตาข่ายยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ
อ้าว
ประตูขึ้นนำหนึ่ง
จ่ายก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกเดียวเวลามีก็เดี๋ยวทีนะครับ
นั้นเขาสามารถยิงประตู
ตัดให้โรนโยเฟิร์สชาร์จไป เราทีนึงคืนมันกลับ เอาคืนละโอ้โหเข้าซ้ายนะถ้าเข้าขวานะเต็มข้อนะเมื่อกี้
เมสันเมาท์
ซาลินซีดาน เขียวไปก่อน ฟาบิโยให้ซีดาน
ฟาบินโญ่
บุกได้เหมือนกันนะฟาบิโย หลุดอีกแล้วนะ โอ้ไม่หลุด หลังเขาแน่นอยู่นะหลังเขาแน่นนะโอ้โหมาคารัสฟอร์ด
แรชฟอร์ด
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
อะไร
เป็นการพยายามยิงที่ดีแม้ว่าจะไม่เข้ากรอบ
สายยิงไกลนะพวกนี้นะต้องโดนผมนะโคตรชอบเลย
ได้แรง ทิศทางยังไม่ได้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เฮนันเดส ฟาบินโญ่
นอนทับมือมามือยังไม่หายแข็งเลย ดูดิ โอ้ย เอา
จังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนัก แน่น
โอเว่น
ไมเคิลโอเว่นนะ ตัวตึงเลยผมว่าซื้อเหมือนกันตอนแรก แต่ก็มันตัวเล็กเกินนะ
โรนัลดินโญ่ กาก้า
เอา เธอเรียงรีวิ่งไหมโอ้โห
วาราน
ผมว่าต้องเปลี่ยนต้องเอาอองลีมาเอาอองลีมาพักบอลนะ เพราะแกส่งดีนะเอ้า ซามบอต้าหลุดไปแล้ว
การจ่ายบอลที่เฉียบขาดแข่งเข้าไม่ถึง
เลนโย โอ้ ยูเซบิโอนะไม่ใช่เลนโย
นี่เป็นลูกตั้งเตะจากประตู
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันนิดเดียวนิดเดียว
แอชลีย์ยัง เมสันเมาท์
กันได้กันได้กันได้ โอ้ยนี่ผิวมากเลย
แรชฟอร์ด
แรชฟอร์ดโอ้โหฟูแมนยู แล้วฟูเมต้าจะเอา stat อะไรไปเท่าเขานะ
โอเว่น
หรือจะให้ผมโลทีมใหม่ เอา
ซีดาน
เอา ไปแล้ว
โรนัลดินโญ่
ไปไปไป เอา
ทัพสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ฟาบินโญ่
มีโอกาสเปิดบอล
พักก่อนทีนึงหลอกดึงกลับ
ที่ตรงกลาง
ได้ไหม
โยนบอลมา
โอ้โห ผมไม่อยากเจาะเข้ากลางเลยเอ้ยไม่ล้ำด้วยไอ้ล้ำหรือเปล่า ไม่ล้ำนะ แต่เขาเลือกที่จะเคลียร์ออกนะ
อองรี
ไป กะก้าขอได้วิ่งพอ โอ้
ริโอเฟอร์ดินานด์ ซีดาน
ไป พอนโย วิ่งมันนะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจ passive นะทำไม passive บางทีมันก็ไม่ออกนะ
โอเว่น
โดนแล้วเนี่ย
ลูกนี้ได้ยิง
โอ้โห
ทำประตูได้
สองลูกตามยาวนะตามยาวตามยาว
คู่ที่เดายากว่าใครจะชนะครับไม่ว่าจะ
แต่ไม่เจอหมูนะบอกก่อนว่าไม่เจอหมู
ใน
ก็คงไม่มีฝั่งไหนอยากเสียประตูไปก่อนแล้วครับในเกมแบบนี้ที่จะต้องถูกบีบให้กดดันหนักยิ่งขึ้นไปอีก
โอ้ยยังแข็งอยู่ เนี่ยมือผมไม่ผิวมันกด skill ไม่ถนัด
หมดเวลาครึ่งแรกยิงกันไป ท่านผู้ชมครับเราไปชมการแข่งขันที่ซานติโกเบอร์นาเบล
อ่อนด้วยแหละประเด็นอะผมอะ
เมสันเมาท์
เดี๋ยวเล่นพยายามต่อบอลแทนนะ เอาโอ้โหโดนสีนี่ยังใช้ได้ปีจริง เอา
ซีดาน
ไปนะ
ฟาบินโญ่
ไป ไป ไป
เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
จะตีกลับมาได้ไหมอองลีไม่วิ่งอ่ะอองลีเขาไม่วิ่งนะ
กาก้า
passive ออกช้ามากเลย ผมว่า
แรชฟอร์ด
ผมว่าโค้ชฝึกฝนสี่กำลังดี
เกมที่ดีแล้วก็สกัดออกไปได้
ยูเซบิโอวางไว้นะ เฟิร์สท้ายไปทีนึง
ผู้เล่นกระจายตัวออกไป
โอเค ได้นะลูกนึง โอ้โห
ไม่ยาก
เด็กแก กดลงไม่ค่อยหนักนะผม อืม
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
เนี่ย ผมกดไม่ skill ไม่หนักเลยอืม อืมอืม
กาก้า
ยูเซบิโอลูกต้องยิงนะ
เสียการครอบครองบอล ไม่ค่อยดี
โอเคเคลียร์ได้โอ้โห ได้อยู่
ซีดาน
แข่งจริงอะตัวเนี่ยบอกก่อนเลย
โรนัลดินโญ่
ส่งคืน
โอ้โหมือแข็ง
เมสันเมาส์
ลงส่วนเนี่ยโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องตามเลยไม่ต้องตามเลย
เป็นลูกยิงที่คมกริบเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ไม่ต้องตามเลยนะ
เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับผู้รักษาประตู เป็นเกมที่ทีมหนึ่งครองเกมได้ส่วนอีกทีมนั้นยากที่จะกลับคืนสู่เกมเลยครับ
ไม่ต้องตามเลยนะ ไม่เอาละ ต้องสลับตำแหน่งใหม่ ลองดูว่าจะเล่นได้ไหม กาก้ามาเล่นนี่ดีกว่า โอเค ว้า เครียดเลย อย่าลืมนะ แอท แอล วี เก้าห้า หรือ แอท แอล เอส เอ็ม เก้าห้า นะฝากสามเก้าร้อยมีสิทธิ์ลุ้นรับไอดีนี้นะ แจกแน่นอนแจกแน่แจกนอนนะ ไม่ต้องห่วง
แรชฟอร์ด ฟานนิสเตอรอย ยูเซบิโอ ซีดาน
ได้ไหม ขวาเน้นๆโอ้โห
ยืนหยัดไว้ได้เซฟได้ดี
มีขาซ้ายไหมอ๋อมีเตียว ไม่โค้ง ลูกสูตร สุดเตี๋ยว ไป ไป
โอ้โหยิงลูกนี้
โอ้ไม่ได้นะ
ไปยังผู้รักษาประตู
ไม่เสี่ยงจริง มันหาจังหวะจับบอลไม่เจอคนมันโหดทุกตัวมันเล่นคนละสไตล์อย่างกาก้าเงี้ย
พูดกันนะครับว่า
ถ้าให้จับบอลก็คือไหลเลย
สำคัญอย่างยิ่งกับเกมที่เข้มข้น
เรียบร้อย
เซบิโอ
มงสวยเลยครับเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
คือลูกหนึ่ง
แม้ทำประตูได้แต่ดูแล้วพลิกเกมยากแหละครับ
อืมแต่อย่างน้อยๆก็แสดงความพยายามออกมาให้เห็นนะครับเมื่อเสียงนกหวีดยังไม่ดังส่วนอีกฝั่งก็เหมือนจะเสียสมาธิแล้วครับจากการที่นำห่างมาก่อน
น่าได้มากสุดก็เสมอนะ
กาก้า
เล่นบอลเร็วไป
ลูกนี้สบายมากสำหรับผู้รักษาประตู
ได้ไหมเตโอ
ไม่ดีเลยครับ
ได้ไหมโอ้ล้มไปแล้ว
ในการแจกใบ
ฟาว โรนโยลูกนี้
แทบจะไม่เสียบอลนะครับในเกมนี้
เสียเอ้า
พอพลาดแล้วเหมือน
เสีย กุศาห์กดส่ง
ไม่ได้เสียการครองบอล
กดลงรับบอลนะอะไร
ฟานนิสเตอรอย
ลงบอลนะครับ
ซีดาน
เอา
กาก้า
โอ้โหยิงก่อน เราอีกทีนึง ผิวหอมไหมผิวหอมไหม
ลูกนี้
เรียบร้อยนะ
ทำประตูได้
ได้แค่จริงๆนะวันนี้มือมัน
โอกาสแห่งความหวังนะครับเมื่อ
มือมันซ้นน่ะเอาง่ายๆมือมันซ้นน่ะ
ได้ประตูนี้มาก็ทำให้เกมยังไม่จบนะครับแบบนี้ยังคงต้องติดตามกันต่อไป
เรียบร้อยนะแพ้สามสองนะโหแย่เลยแต่ไม่เป็นไร
ถือว่าเป็นฟาวล์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดูดูตรงนี้ของจริงนะ สุดกระชากลากเลื้อย
ลูกนี้เปิดได้
ปิ้ว โอเค ใครอยากได้ก็อย่าลืม แอท แอล วี เก้าห้า แล้วก็มาสมัครให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็แจ้งสิทธิ์ว่านี่วิวห้าของตัวนะ แล้วก็แจ้งสิทธิ์ว่า มารับรีรับ แจ้งว่าไงดีนะ แจ้งว่ารับสิทธิ์ ลุ้นรับ ไอ ดี FIFA จาก FIFAMOB ByOtto โอเคเลยตามนี้บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ